สภาพธรรมชาติที่แท้จริงของจิตวิญญาณของคุณ คือความรัก แสงสว่างและความสุข เพราะที่ซึ่งความรักไหลออกมาจากใจที่เปิดกว้าง ผสมประสานอยู่ในจิตวิญญาณ แสงที่สุขใส จากภายใน จะส่องประกายราวกับดวงอาทิตย์ ความยินดีและความกตัญญู ไหลตามธรรมชาติ ราวกับมีชีวิต น้ำที่ใส ราวกับคริสตัล ที่เดือดพล่านแห่งชีวิต ฝนแห่งพระพรหลั่งไหล จิตวิญญาณเปิดกว้างจะได้รับทุกสิ่งอย่างกตัญญูและสง่างาม ซึ่งพระเจ้าประสงค์จะมอบให้เขาหรือเธอ เมื่อเราอยู่ในสภาพธรรมชาติอย่างแท้จริง เราร่วมสร้างสรรค์ด้วยความรัก ในวิถีทางสูงสุดและดีที่สุด ทุกสิ่งที่ช่วยยกระดับชีวิต ขยายความงดงาม ความกลมกลืน ความสามัคคี และรัศมีภาพออกไป เรายอมรับคุณสมบัติของเทวทูต เทวดา และกลุ่มมาสเตอร์ที่ตรัสรู้ ภายในตัวเราอย่างเต็มที่ และจิตวิญญาณที่ดำเนินชีวิตให้พลังแก่ชีวิต ของขวัญอันศักดิ์สิทธิ์จะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เมื่อเรากลับคืนสู่สภาพธรรมชาติของธรรมชาติ และจิตวิญญาณของเรา เรากำลังอยู่ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ โดยที่เราถูกขอให้ปล่อยเรื่องราวเก่าๆ ละครเก่า บทเก่าๆ ออกไปโดยสิ้นเชิง และตอนนี้เริ่มที่จะเห็นภาพแสดงให้เห็น เพื่อร่วมสร้างชีวิต ในโลกใหม่ ที่เราปรารถนาจะอยู่อย่างแท้จริง ไม่มีขีดจำกัด ในสิ่งที่เราสามารถสร้างได้ด้วยความสามัคคีและด้วยความรักมากมาย เพื่อประโยชน์ที่ยิ่งใหญ่ กว่าของทุกคนและแน่นอนว่าเราจะเริ่มต้นกำเนิดชีวิตตามกฎสากลอีกครั้ง และร่วมสร้างวิถีชีวิตแบบองค์รวมที่สอดคล้องกับพระแม่ธรณี และสิ่งมีชีวิตทั้งหลายที่อยู่ใน และบนพระแม่ธรณี สิ่งใหม่ กำลังปรากฏให้เห็นอย่างรวดเร็วและเป็นสิ่งสำคัญมากที่จะต้องละทิ้งทุกสิ่ง ที่คุณเคยคิด หรือเชื่อว่า ตัวเองเป็นมาก่อน และคนอื่นๆความจริงคือกุญแจสำคัญ เพื่อดำเนินชีวิตตามความจริง แห่งจิตวิญญาณของคุณ และยอมให้ผู้อื่นทำเช่นเดียวกัน สำหรับการใช้ชีวิตตามความจริงก็คือความรัก ที่มีชีวิต เพราะมันหมายความว่า คุณรักตัวเองมากจนคุณ ใช้ชีวิตและสร้างชีวิตที่ดีที่สุดที่คุณสามารถใช้ชีวิตได้และขยายไปสู่ชีวิตที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เคยเป็นมา ตอนนี้ฉันยืนยันทุกเช้าในเวลารุ่งสาง มองดูพระอาทิตย์ขึ้น และขอพรพระธรณีและทุกสิ่งที่อยู่บนเธอ ขณะที่ฉันรู้สึกขอบคุณสำหรับวันใหม่ และโอกาสที่จะสร้างใหม่ ในแต่ละวัน นำมาซึ่ง ฉันได้รับแรงบันดาลใจจากพระเจ้าให้สร้างโลกที่ฉันปรารถนาอย่างแท้จริง โลกแห่งความสามัคคีความสงบ ความงามความสมดุล ความปรองดองและความรักอันยิ่งใหญ่ ความยินดีความงดงามความสุข ความอุดมสมบูรณ์ ภูมิปัญญา กระแสสร้างสรรค์ คำอวยพรมาต่อพรและการสำรวจ ความเป็นไปได้ใหม่ๆของการขยายตัวกำลังเปิดกว้างสำหรับฉันแล้ว ฉันรับใช้ด้วยความรักจากใจ และจิตวิญญาณของฉัน และทุกสิ่งที่ฉันเป็น ด้วยความรัก ผ่านความรัก และในความรักเพื่อให้ ทั้งชีวิตของฉัน คือการกระทำแห่งความรัก อย่าลืมแสวงหาประโยชน์ไม่เพียงแต่สำหรับตัวคุณเท่านั้น แต่สำหรับทุกคนและทุกคนในการใช้ชีวิต ที่ได้รับแรงบันดาลใจ จากจิตวิญญาณมากที่สุดเพราะเมื่อคุณทำเช่นนั้น คุณกำลังสร้างแรงบันดาลใจ ให้ผู้อื่นทำเช่นเดียวกัน ขอให้เราในเวลานี้ร่วมสร้างสิ่งที่เราต้องการอย่างแท้จริง เพื่อให้ทุกเวลาเป็นการกระทำด้วยความรักที่เชื่อมโยง ความสามัคคี ความปรองดอง และความสุข ความอุดมสมบูรณ์ พระพรที่เราปรารถนาจะทิ้งไว้เบื้องหลังสำหรับมนุษยชาติในยุคทองคำ ทั้งหมดมีอยู่แล้วที่นี่และเดี๋ยวนี้ ในปัจจุบันหัวใจของมนุษย์ตกอยู่ในความโศกเศร้า และบ่อยครั้งที่พวกเขาไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไม ใช่ มีเหตุการณ์อยู่รอบตัวคุณ ซึ่งทำให้ชีวิตของมนุษยชาติบนโลกนี้เศร้าหมอง แต่ภายในตัวคุณลึกๆ ภายในตัวคุณ ในใจของคุณมีความโศกเศร้าอยู่บ้าง แล้วอะไรคือความโศกเศร้า ที่ขัดขวางไม่ให้คุณมีความสุขอย่างเต็มที่ อะไรทำให้คุณอยากหัวเราะ แต่เสียงหัวเราะนั้นถูกกลั้นไว้ มีเพียงตัดอะไร แต่ค่อนข้างจะตัดขาดจากตัวคุณ คุณรู้สึกสิ่งนี้มากขึ้นเรื่อยๆ มันไม่รู้สึกตัวแต่ก็จริงมาก การหลุดพ้นจากพระเจ้านี้ รู้สึกได้ในตัวคุณมากขึ้นเรื่อยๆ คุณอยากจะลบมันออกไป คุณอยากจะหวนนึกถึงสิ่งที่คุณมาอย่างโลกนี้เพื่ออะไร ดังนั้นสิ่งที่คุณเป็นมาก่อนจะเกิดเป็นมนุษย์ คุณจำเป็นต้องค้นพบแสงสว่าง ความอ่อนหวาน การเชื่อมโยงกับพระเจ้ามากขึ้นเรื่อยๆ เพราะคุณรู้ว่านี่คือความหมายที่แท้จริงของชีวิต ลูกหลานที่รักของโลก ความสุขทั้งหมดจะค่อยๆกลับมาหาคุณ เมื่อคุณรู้สึกว่าการเชื่อมต่อกับพระเจ้าสร้างขึ้นใหม่ในตัวคุณ นี่เป็นสิ่งสำคัญสำหรับคุณและคุณรู้โดยไม่รู้ตัว นี่คือที่มาของความปั่นป่วนที่สร้างขึ้นภายในตัวคุณ นี่คือสาเหตุที่ทำให้คุณไม่รู้สึกมีความสุขโดยสิ้นเชิง แต่จงรู้ไว้ว่าทุกสิ่งกำลังเข้าที่เข้าทาง และความสนุกความสุขจะกลับมาสู่ความเป็นมนุษย์ของคุณ พวกคุณบางคนจะพูดว่า อย่างไรล่ะ ฉันไม่มีความสุข แต่ฉันยังสนุกกับเพื่อนๆ ฉันมีกิจกรรมที่ทำให้ฉันพอใจ ใช่ คุณสามารถมีความสุขได้ทางกาย ในแง่วัตถุ แต่คุณขาดและจะยังคงขาดสายสัมพันธ์แห่งความรัก อ่อนโยน และสันติสุข ซึ่งเป็นความยินดีอันมหัศจรรย์ที่สุดของหัวใจที่มีอยู่ ใช่ คุณมีความสุขบนโลกนี้ ใช่ คุณหัวเราะ ใช่ คุณแลกเปลี่ยนเรื่องตลกต่างๆกับเพื่อนๆของคุณ แต่ทั้งหมดนี้เป็นเพียงชั่วขณะหนึ่ง ซึ่งหนึ่งชั่วโมงต่อมา คุณจะไม่รู้สึกอะไรเลยอีกต่อไป ในขณะที่ความสุขของหัวใจ ความสุขที่การเชื่อมโยงกับพระเจ้ามอบให้นั้น เป็นความสุขที่เติมเต็มทุกเซลล์ของคุณ โดยไม่มีข้อยกเว้น ความสุขนี้จะพาคุณเข้าสู่โลกแห่งความหวาน ซึ่งคุณอยากจะส่งต่อให้คนรอบข้าง และคุณอยากเห็นประสบการณ์ของมนุษย์ทุกคนอย่างสมบูรณ์ นี่คือความสุขของหัวใจ รู้สึกมีความสุขจนร่างกายสั่นสะเทือน และแผ่กระจายไปทั่ว สิ่งสำคัญตอนนี้คือ ต้องเข้าใจว่าความยินดีแห่งหัวใจที่เรามักพูดถึง นั้นจำเป็นต้องมีอยู่เพื่อจะมีชีวิตอยู่บนโลก เพราะถ้าคุณใช้ชีวิตอยู่ในใจของคุณ คุณจะแพร่ขยายมันไปทั่วโลกที่ตัวมันเองมีความยินดีในการส่งมันไปยังจักรวาลทุกดวงดาว ดังนั้นทั้งจักรวาลและจักรวาลทั้งหมดจึงชื่นชมยินดี คุณรู้ไหมว่าทุกสิ่งคือพลังงาน ทุกสิ่งทุกอย่างอย่างแน่นอน ความสุขของหัวใจคือพลังงาน ร่างกายของคุณคือพลังงานหนักที่จับต้องได้ และไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน คุณจะผสมประสานกับทุกสิ่งที่อยู่รอบตัวคุณ เพื่อสร้างแสงสว่างและความสุขอันมหัศจรรย์เพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น ดังนั้น ลูกที่รักของโลก อย่าปล่อยให้ตัวเอง ถูกอิทธิพลของข้อมูลจากสื่อทั้งหมดของคุณ ที่แสวงหา ที่จะทำให้คุณจมดิ่งสู่ความโศกเศร้า ตอนนี้คุณมีภายใน ดังที่เราได้กล่าวไว้ในข้อความของเรา บ่อยครั้งถึงความเข้มแข็งและพลังอันล้นเหลือที่จะได้ผลลัพธ์กับความสุข ความรัก สันติสุข เชื่อมต่อตัวเองเข้ากับพลังนี้และพลังนี้ แล้วคุณจะรู้ว่า คุณจะปล่อยวางทุกสิ่งรอบตัว ที่กำลังทำเพื่อให้คุณเสียใจ และตัดคุณออกจากความรักอันศักดิ์สิทธิ์ของคุณ จงเป็นเด็กแห่งแผ่นดินที่มีความสุข เข้าใจว่าความยินดี ความสุขอยู่ในตัวคุณ โดยสิ้นเชิง และไม่เคยทิ้งคุณไป มันคือประกายศักดิ์สิทธิ์อันมหัศจรรย์ซึ่งอยู่ในตัวคุณ ซึ่งคุณเป็นและปรารถนาที่จะส่องสว่างโลกของคุณด้วยความสุข